ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้อาวทิดหล่าพาพี่น้องมารับชมบรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนาครับพี่น้องครับ หลังจากอาวทิดหล่าได้เดินทางกลับมาบ้านเนาะ บ้านเกิดจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ อำเภอหนองฮีพี่น้อง ชมบรรยากาศนำกันอยู่ท่งไฮ่ท่งนามื้อนี้ มาสาสางครับพี่น้อง สาสางหรือว่าวิดบ่อนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> อีสานเฮาเอิ้นสาสางเนาะ ภาษาภาคกลางเขาเรียกวิดบ่อจับปลาครับพี่น้อง เดี๋ยวไปชมบรรยากาศนำกันเลยพี่น้องเด้อ อากาศหนาวแฮงพี่น้อง แต่ว่าหันมีแดดก็ไคแน่ขึ้น บ่หนาวแฮงปานใด แต่กลางคืนนี่หนาวแฮงครับพี่น้อง ครับพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศท้องไร่ท้องนา เกี่ยวข้าวแล้วก็สิประมาณนี้พี่น้อง ครับ กำลังวิดบ่อ กำลังวิดน้ำอยู่พี่น้อง โอ้ย ตอน เบิ่งว่าบ่อส่ำนี่ ปลาสิส่ำใดเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามไปนำกัน รับรองว่าประมาทบ่ได้ครับพี่น้องครับ สำหรับบ่อนี้ครับ โอ้ น้ำบกไวอยู่ ครับพี่น้อง ก็บ่น้อยบ่ใหญ่ กำลังพอดี ครับ เป็นถ่ายทางนั้นบ่ได้ มันอันนั้น เสียงเครื่องมันดังแฮง <laughs> โอ้ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนอีสานพี่น้อง บรรยากาศ เดี๋ยวตามไปเลยนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวอาวสิถ่ายเบิ่งไปเลยครับพี่น้องครับ ว่าบรรยากาศวิดบ่อ สาสางจับปลามื้อนี้ครับพี่น้องครับ ใส่น้ำมันบกก่อน นี่ครับพี่น้องครับ น้ำบกลงแล้วครับ นี่ครับเห็นแล้ว รายงานตัวแล้ว รายงานตัวแล้วหนึ่งตัวนะครับ ไปแล้ว ขวม ขวม ถังขวม ถังขวม
ยังไม่ได้เอาไอ้มันแห้งไม่ได้ จับ จับ แม่นปลาที่เขา
ไปลง
ไปลง อย่าหยุด ลงไป ลงไป
โอ้ ไปแล้วที่ ไปแล้ว โอ้ นี่ครับ ของแท้ครับ ของแท้ สร้างบ่ใหญ่ครับพี่น้อง จงแต่ฝีมือ จงแต่เซียนจับปลาลงครับ คันลงหลายคน ปลาสิเข้าฮอยนะพี่น้อง เลยเอาแต่ทรงแต่เซียนระดับเซียนลงไป
บางทีปลาเดียว แค่บ่อยู่อะ
นี่ครับผลงานส่วนหนึ่ง ตักใส่บัตรครับ โอ้ย น้ำก็ได้ ครับ
น้ำ
ครับ ผลงานชุดแรก <laughs> คนหนึ่งกำลังจับอยู่พี่น้อง โอ้ นี่ครับ ของใหญ่ ที่จะโตงามตัวนี้ไหม ปลาค่อกำลังงามๆ เอาประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งหมู่หนึ่งกำลังจับอยู่
ได้แล้วน้องอยู่ตั้งอยู่บ้านนะ
มันลงฮอย ปลาค่อลงฮอย
อ๋อ ไม่ มันลง
โอ้สวยแล้ว11 โมงแล้วก็ยังฮ้อนเอ้ยยังอากาศยังเย็นอยู่คือเก่าเนาะอยู่ตรงเนาะ
เขาบอกอุณหภูมิมันลด
เย็นอยู่ไสเย็น
เขาว่ามื้อนี้สิจางกว่าเก่าได้เขาว่าอุณหภูมิ
ประคอประคออยู่นั่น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 น้องนั่นนั่น เออเออ
เอาได้ปะเอาฮึบฮึบฮึบเสียนจับปลานะครับเนี่ย <laughs> เออ
แม่เทียนว่า
เป็นปลาคอบ่ล่ะที่แม่นมันมีเจ็ดอยู่นี่ติ
ถือประคอเนาะ
ปลาเข็งตัวใหญ่เนาะ ปลาเข็งกับปลาสลิดเด่น
เอาน้องตัวใหญ่มันมีมันโตบ่น้อง ตัวมีมัน
ของใหญ่เอาขึ้นมาแล้วตัวหนึ่ง
ตัวเดียวนะมั้งตัว
เออ
ไปพุ่นละ
นี่เขามีตัวเดียวต้นมุนที่ตัวมีเลย
ปลาต้มอยู่
พอได้นั่นอยู่ดอกโอ้กำลังงามเลยปลาบาวปลาสาวปลาดุกกำลังมองดีๆเหรอพี่น้อง ผลงานผลงาน แน่นอน
ว่าจะน้องจับปลาโซ่สักตัวละท่าน
เออแม่นต้นละตัวใหญ่ๆมุ้ยบ่
ฮะ
สอง
อยู่ในถังเหรอ
ในถังเหรอ
นี่ครับเรียบร้อยแล้ว
เออท่านมึงแล้วมึงกูท่อ
ครับเรียบร้อยแล้วไอ้น้ำบ่ใครหลายมันใดพี่น้อง ปลากับพ่อได้กิน นี่ละ เป็นสางบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวประมาณนี้ครับ
อ๋อนี่หมุนมันต้องจะซาดีกว่า
มันต้องสตาร์ทดูดน้ำทางออกครับ
เอาโคไปน้ำ
เอามาตัวมี เอาตัวมีไหม
ครับสำหรับคลิปนี้อาจิลาจะไว้ประมาณนี้ครับพี่น้องอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจิลา JB Channel น้ำเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ
เจอคนค้าคนจบ มึงน้องกันลงน้ำที่เศร้าอ่ะเออหมอนี่เขาท่าเลยว่ะเออ
เปิดน้ำไปโอ้มันเต็มนะ
นี่จะน้องหน่อยมือปลาของน้องพี่วะ ไม่เป็นน้องพี่ว่าแม่นปลาไม่น้อยโพดมาน้องพี่วะ แต่ไม่ร้ายหรอก
จะเปิดแห้งปานนั้นนะเปิด
แม่พวกคนไปตามมันเข้ามา ปลา ที่700มัน
มันกระจาย
700ตามแม่หน่อย